นี่แล้ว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 ตอนเขาเทออกมาแบงค์เขาตัดสิวนี่ไง
อืม อืม
เนี่ยเขาตัดแต่เห็นด้านหลังเนี่ยตัด แล้วเวลาตัดสิวแล้วเนี่ยแล้วผ่านการเวลาไปเห็นไหม เขา นี่ฮะ ผมมีอยู่องค์หนึ่ง ผมว่าสวยแล้วนะ ผมมีอยู่องค์หนึ่งผมว่าสวยแล้ว พอมาเจอองค์นี้
อืม
ต้องลองนะ อีเดชะ
เป็นองค์ที่เข้าใจง่ายนะ
โอ้โหดูง่าย
นี่เป็นองค์ที่เข้าใจง่ายสุดๆ อ้าวขอคอมเมนต์พี่ๆเพื่อนๆหน่อย
หน้าตาติดชัดๆอ่าโอ้โห
ผมชอบพระโซนนี้ด้วยนะ เนื้อชินเงิน และพระร่วงนั่งอ่ะเป็นชินเงิน
ใช่
ถ้าพระร่วงลางปืนอ่ะ เป็นสนิมแดง
โอ้โห
นี่ ด้านหลังอ่ะถ้าเป็นลาย ผ้ากดอ่ะจะต้องเป็นแบบนี้
อืม
คือพระเนี่ยเนื้อชินอ่ะเขาจะให้ติดกับบล็อกกับแบงค์
อืม
เขาไม่ติดถ้าเทเฉยๆอ่ะเพราะเป็นโลหะเบา เขาจึงต้องเอา ผ้าทำลูกประคบ ผ้าเนี่ยห่อกระทรายเป็นลูกประคบโอ
ครับ
แล้วก็จุ่มน้ำหมาดๆพอเวลาเทเสร็จก็เอาลูกประคบเนี่ยกดลงไป จึงทำให้ด้านหลังเนี่ย เป็นลายผ้าแบบนี้
รอคำว่าเริ่มแล้วครับตอนนี้พี่มิเทลลีบอกว่า
Super Beautiful ผมมาเก็บไว้องค์หนึ่งไม่รู้ว่าองค์เนี้ยกับองค์นั้นองค์ไหนสวยกว่ากัน
super beautiful
นะฮะไม่รู้ว่าองค์นี้กับองค์นั้นองค์ไหนสวยกว่ากัน
อื้อหือ
ซึ่งถ้าเป็นธรรมชาติของพระแท้เนี่ยจะเป็นแบบนี้
ใช่
นะก็คือนะ คุณนึกถึงรูปประคบอะ
อืม
เห็นป่ะแล้วก็กดลงไปด้านหลังเพื่อให้พระด้านหน้าติดชัด แล้วองค์นี้สวย
พระ
ผิวปริเล็กน้อย
พระหูยานชินเงินเบญจภาคีเนื้อชินเงินผิวระเบิดปูดออกมาแล้วแตกที่แก้มดูง่ายมากครับพี่
อืม
ใช่
อริยะอ่า
ต้องมีรอยถ้าเกิดไม่มีไม่ได้นะต้องมีนิดถึงต้องมี พระต้องมีรอยรอย
จะได้ครับว่าสุดยอดต้องมีองค์นี้ครับที่สุดแล้วครับพระกุลพบุรีนี่แหละครับพี่ยุบวร
ด้วย
โอ้สวยเนาะสวยจริง
ลงสนามครับอาจารย์สองนาทีโอ้โห
โอ้ใส่ตลับเพชรนี่สุดยอดเลย สวย
อื้อหือ
จริงๆอ่ะ ผมชอบแฟนเพจผมนะเพราะ เข้าใจว่าพระยิ่งแพงยิ่งดูง่าย
อืม
เพราะพระยิ่งแพงส่วนมากเป็นพระเก่า นะพระนะยิ่งแพงยิ่งดูง่าย เพราะพระแพงส่วนมากเป็นพระเก่า
รอยระเบิดระเบิดจากไหนมา
องค์นี้
อยากเห็นการประมูลเลยครับอ่าผมมีชิน้ราชชินเงินมีแต่ผิวระเบิดเยอะเหมือนกันพี่ดักช่างซ่อม
โอ ย เท่าไหร่ละแบบเนี้ยรักอ่ะ
พระยกฐานะที่แท้จริงครับหูยานลพบุรีชินเงิน
อืม
เบญจภาคี
อือหือ เบญจภาคีนะครับพี่ๆโอ้โห
นี่เบญจภาคีพระยอดขุนพล ผมว่าว่าองค์นี้หน้าใหม่วงการนะ
อือหือ
ผมว่าเนี่ยองค์นี้หน้าใหม่วงการ
โอ้ยจริงพี่
โอ้ดูองค์เก่านะโอ้ที่องค์ไหนสวยกว่าแต่องค์นี้น่าจะสวยกว่าพวกนี้องค์นี้ผิวอยู่
สวยสวยสวย โอ้โห องค์นี้สวยกว่าเยอะ
องค์นี้สวยกว่าเยอะ
ใช่
โห รอครับว่า
ทุกคนบอกเลยองค์นี้น่าจะเพราะองค์นี้ผิวเดิม
อืม
นี่แล้ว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 ตอนเขาเทออกมาแบงค์เขาตัดสิวนี่ไง
อืม อืม
เนี่ยเขาตัดแต่เห็นด้านหลังเนี่ยตัด แล้วเวลาตัดสิวแล้วเนี่ยแล้วผ่านการเวลาไปเห็นไหม เขาปริ โหสวยนะ
สวยสวยจริงยอมรับเลยนี่สวย
โหแล้วหน้าตาชัด นี่
อืม รอคำว่าเริ่มสักกู้นะครับใส่ตลับอย่างเดียวหลักล้านอ่า เมื่อยี่สิบปีก่อนก็หลายแสนแล้วพี่วราพลแห้วเพชร
โอ้ย
องค์นี้น่าจะสวยกว่านะครับพี่ยูบวรหน้าใหม่ของวงการ
ก็อยู่ในถาดพระกูไงโอ้อะไรจะอยู่ตรงนี้ลูก
ไม่มี
ถาดพระกูเราไม่มีหรอ
ไม่มีครับไอองค์ที่รถไม่ขายจะเคยเห็น
ใช่องค์นี้รู้ไม่ขายอะ
จะใจเย็น
น้อยองค์นะครับที่จะมีหน้ามีตาจมูกแบบนี้โอ้โห
ผมเอาว่า ถ้าจะถ้าจะสู้กับเมกสิทธิ์ได้ได้ศักดิ์ศรีก็ต้องเป็นองค์นี้
อืมใช่ ประหลอดเต็มต้องไปที่เจ็ดหลักอ่าสวยที่สุดในวงการหรือเปล่าครับพี่คณาทิพย์อ่า อือสวยจริง
ไม่ใช่โอ้นี่คอหัก เนี่ยผมจำได้ว่าผมมีองค์หนึ่งออกแต่องค์นี้น่าจะสวยกว่าผิวเดิมๆนี่ <laughs>
อือหือ
สวยกว่านี้มีไหมแบงค์เอ้ย
ไม่มีแล้ว
องค์เนี้ยสวยสวยสุดเท่าที่ผมเห็นมา สวยกว่าที่ลงในหนังสืออีก
อืมพี่สลันมาหนึ่งแสนแล้ว พี่สลันมาหนึ่งแสนแล้ว
ผมแม่จะบอกยังไงว่า นี่คือ ถ้าเรียกว่าแพงกว่ามเหสวนนะ
อืม
ฟังผมนะ พระร่วงนั่งเนี่ยพระหูยานเนี่ยแพงกว่ามเหสวน
ใช่
แพงกว่าชินราชใบเสมา แพงรองจากพระร่วงรางปืน
อือหือ
ถ้าอยาก นะ เห็นตรงนี้ในการแบ่งปันในคืนนี้หัวใจรัวๆ
หัวใจรัวๆมาครับพี่พี่พี่สุพจน์สองนาทีได้จ้ะพี่โอ้โห
โอ้ย
ใช่ไหม
ฟ้ากระดินเร็ว
โอ้ยเขาบอกองค์นี้องค์ที่ได้มาใหม่สวยสวยมาก
อือหือ คนละเลเวลเลย
แต่ว่าโน้ตเป็นคนแปลกอย่างหนึ่งนะชอบเอาสวยๆให้ให้ให้แฟนเพจ
อืม
แต่เองเก็บไปสวยไว้
อือหือสุดจริง
คนละเรื่องเลยโอ
อืม
ไม่ต้องถามแล้วว่าสวยสุดในวงการหรือเปล่า ผมพอมาเห็นของตัวเองที่บอกว่าสวยที่สุดแล้ว
อืมคนละเรื่องกัน
องค์นี้หน้าใหม่ของวงการเลยครับเด้งเด้งเลยโอ้โห
แต่สวยจริงโน้ตสวยจริง
สองนาทีครับลุยครับอาจารย์โอ้โห เดี๋ยวรอคำว่าเริ่มสักครู่นะครับพี่ๆ
โอ ต้องเป็นรายการสุดท้ายจริงๆอ่ะเพราะเพราะจากเมกสิทธิ์ก็ว่าพอแล้วนะ
สุดแล้ว
พอมาเจอองค์นี้ไม่
สุดกว่า
ถ้าองค์นี้นี่คือเบญจภาคีของนะ
ใช่
พระยอดขุนพลเมืองไทย
อืม
คือคนละอย่างกันอะไรก็
แสนหมื่น
ทางการ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นผมปิดเลยได้ไหมครับพี่พี่บอย
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่
พี่สลันมาแสนสองโอ้โ
พี่ไปแสนสองแล้ว
มีอธิจังจุกู้มาแล้ว
ห
พี่ที่จัดทุกกู้มาแล้วด้วยเอา
พี่นี่จังองค์นี้สวยมากครับพี่โอ้โหพี่สลันมาแสนสองแล้วองค์ที่ประมูล
เออสวยจริงสวยมาก
นี่คือเบญจภาคี พระยอดขุนพลเมืองไทย ที่มีเจ้าของกันไปหมดแล้วจะสนนราคาที่จะได้คือคุณต้องวางตังเจ็ดหลัก
เป็นล้านนะจริงเป็นล้าน
ผมจะบอกให้แล้วเจ็ดหลักก็น่าจะไม่ได้สภาพสวยแต่พอเจอองค์นี้นะวันนี้ณวันนี้บ้านโป่งนะ
ลุกเป็นไฟ
ราชบุรีลุกเป็นไฟแน่นอน
มาแล้วครับเปิดแรกเก้าเจ็ดหมื่นบาทมาที่หนึ่งแสนบาทครับมาที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทครับราคาสุดท้าย
ต้องบอกว่าวันนี้ นะราชบุรีลุกเป็นไฟแน่ๆ
เป็นองค์แรกที่ได้ออกมาเป็นองค์ที่สวยนะ
องค์นั้นว่าแน่องค์นี้พอเลยเด้งจัดนี่
มาที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่หนึ่งแสนสองหมื่นบาทอยู่ที่หนึ่งแสนสองหมื่นบาทมาที่หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้าย
เห็นไหม
อยู่ที่หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้าย
แล้ว ใช้สิ่วตัดเห็นไหม
ใช่ โอ้โห
แล้วด้วยความด้วยความที่ผ่านมาหลายร้อยปีเนี่ยสนิมก็ขึ้นปิดคราบสิ่วหมดแล้ว
อยู่ที่หนึ่งแสนสามหมื่นบาทที่พี่จักราวุธครับราคาสุดท้าย อยู่ที่พี่จักราวุธนะครับหนึ่งแสนสามหมื่นบาทครับมาที่หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันบาท
พี่จักรวุฒิมาด้วย
โอ้ยสวัสดีครับพี่ชายพี่มานะมันหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้ายอือหือคิ้วตาจมูกปากจับบลา
โอ้องค์นี้
โอ้โห
องค์นี้ต้องเป็นองค์ดาราองค์ใหม่ของวงการนะ
พี่ พี่อนิจจังไม่ตามพวกมาด้วยครับพี่นัท
มาที่หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้ายมาที่หนึ่งแสนสี่หมื่นบาทที่พี่บีบอยครับราคาสุดท้ายอยู่ที่พี่บีบอยนะครับหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทราคาสุดท้ายครับมาที่หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้าย
ผมส่องไม่เบื่อเลยนะ
โอ้โห จริงพองนี้ต้อง
คือพระแบบเนี้ย
เพื่อ
ไม่ต้องบรรยายเลยเพราะคนที่รู้เขารู้ราคาอยู่แล้วอยู่ที่ว่าจะหาแท้จากไหนนักสะสมเนี่ย เขารู้คุณค่าพระ ที่อื่นน่ะเขาก็ได้ยินราคาเปิดได้ยินราคาที่สั่งให้หายังหาไม่ได้เลย
ยิ้มนิดนิดพี่วานสมศักดิ์ศรีเบญจภาคีพระหูยานในตำนานหูติดชัดๆคือที่สุดแล้วครับของหูยานมาที่หนึ่งหมื่นไอ้มาที่หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้ายอยู่ที่หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาทครับมาที่หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันบาทแล้วมาที่หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันบาทมาที่หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทมาที่หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายมาที่หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาทแล้ว
ผมบอกองค์นี้นะ ต้องถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกเลยสองห้าหกแปด
อยู่ที่หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาทครับ
พี่ฤทธิรงค์ยังต้องมา
โอ้โห
นี่
อยู่ที่หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้ายครับ พระที่มีใบสั่งแต่หาแท้สวยหายาก
ไม่มีสวยกว่านี้แล้ว
อยู่ที่หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับราคาสุดท้าย
ไม่พูดเยอะเพราะบางทีอะ
มาที่หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันบาทที่พี่ณัฐวุฒิครับราคาสุดท้ายครับ
อ่า
จ่วยจังอยู่ที่หนึ่งแสนห้าหมื่นโอ้ยมาที่หนึ่งแสนหกหมื่นบาทมาที่หนึ่งแสนหกหมื่นสามพันบาทราคาสุดท้ายอยู่ที่
สวยสวย
ราคานี้ไม่ได้ครับ
หนึ่งแสนหกหมื่นโอ้ยอยู่ที่หนึ่งแสนหกหมื่นสามพันบาทมาที่หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทที่พี่เฟื่องอยู่ที่พี่เฟื่องหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทราคาสุดท้ายมาที่หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพันบาท
ขาดทุนให้ไม่ได้ใส่กันใส่กันอย่าให้ขาดทุน
ราคา สุดท้าย โอ้พี่ อยู่ที่หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันบาท หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพันบาทครับราคาสุดท้าย
ใส่กันอย่าให้ขาดทุนครับ
มาที่หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทมาที่หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันบาทครับปิด ไปแล
พระแบบนี้อยู่ที่ใครนะคนนั้นมีชื่อ
้ว ปิดไปที่พี่ณัฐวุฒินะครับหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันบาททวน
เจ้าของพระ
ไอ้แบงค์รู้ไหม พี่ไอเห็นนะพี่นัทใส่แล้ว
อืม
ที่กูกำหัวใจมารู้ไหม
อืม
กลัวว่าขานมาจะเป็นชื่อ พี่องอาจพี่ตูนตูน เหนือหรือว่าพี่ท่านอื่นเป็นพี่นัทสะใจเจ้าโอล่ะ
พี่ผมพี่ผม
พี่นัทพรุ่งนี้มาส่งประกวดพระไหมไอโอบอกอยากเห็นช้างชนช้าง
สวัสดีพี่ณัฐวุฒิครับสวัสดีครับพี่ณัฐวุฒิพี่ณัฐวุฒิมาทันเวลาพอดีอ่าสวัสดีครับอาจารย์พี่ณัฐวุฒิอ่าโอ้โห พี่ โอ้โหผมงงดูราคาไม่ทันครับพี่ปิดไปในราคา หนึ่งแสน เจ็ดหมื่นแปดพันบาทครับที่พี่ณัฐวุฒิครับอ่า
โอ้โหเป็นอีกหนึ่งวันแบงค์
โอ้โหจริงพระที่ผมเห็นเมื่อก่อนลงสื่อแพงกว่านี้เยอะนะ หลายหลาย
อ้าว คุยกันดีกว่าพี่พี่ คุยกันในพระร่วง นะนั่งหรือพระร่วงหูยานองค์นี้
พระอุยานสวยมาก
อันนี้คือแบบเดิมเดิมสุดๆจริงๆ
พรุ่งนี้ติดภารกิจสำคัญต้องขออภัยด้วยครับ
โอ้โหเพราะช่วงนี้พี่นัททำโปรเจกต์ใหญ่อยู่
ใช่
ยังสละเวลาเข้ามาพี่นัททำโปรเจกต์ใหญ่อยู่
ไหนบอกว่าช่วงนี้งานเยอะย่องมาเหมือนกัน เพี้ยนจัง โอ้โห สวยที่สุดเลยครับองค์นี้ชอบมากอ่าโอ้โห
สวยสวยสวย
พระร่วงองค์นี้งดงามจริงๆครับพี่ณัฐวุฒิ สมศักดิ์ศรีครับแบบนี้เรียกว่าพระคู่บารมี
เอาว่า องค์ขนาดองค์ที่ผมอะ หวงแหนอะ พอเจอองค์นี้
โอ้โห
ฮะ คนละเวลเลยอะ ชีวิตโอ๊ตบางแพ เรายังคิดว่าเหลือสวยอันนี้สวยสุดสวยทิ้งห่างไปเลย นะครับ ใครให้พี่มาปลุกผม นะกระแสล่ะมาปลุกกระแสล่ะเอานี่ โอ้ความอบอุ่นของเพจนี้ครับ นะ อ่ะ นี่ ก็เอาเป็นว่า แสนเท่าไหร่นะ
แสนเจ็ดหมื่นแปดพันครับ
ถ้าไม่ขาดทุนก็ให้ได้แต่จริงคุณค่าของพระองค์นี้
อืม
นะสามแสนห้ายังถูกเลย
อืม
นะแสนเจ็ดแปดพันนะอยู่ที่พี่นัท ส่องกันอีกที
อืม ขอบคุณอาจารย์มากๆครับ
ส่องกันอีกทีส่องกันไม่เบื่อ เนอะ
อืม
อ่ะมา นี่แล้วก็วันนี้